ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม เรามาเน้นทำกินยึดแบบพอเพียง เลี้ยงตัวเองแล้วค่อยๆทำเงินนะครับ วันนี้เรามาดูที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ วันนี้ ผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับในมุมสูง ในบรรยากาศทุ่งนานะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็เป็นที่นาที่ผมได้ ทำแค่1ไร่นะครับผมใช้วัสดุ10 ตัน นะครับตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องดู ที่นาของชาวบ้านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการดูบรรยากาศ นะครับ และก็ดู ลักษณะท้องทุ่งนา ในบริเวณที่ผมได้นำเสนอไปหลายๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับ จากบรรยากาศข้างบนนะครับ เป็นแท้งน้ำนะครับ นี่แหละครับผมก็เพิ่งเอาน้ำใส่นะครับเป็นแท้งน้ำที่ผมรอ ทำนาให้ต่อเนื่องกันนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับบรรยากาศทุ่งนา ในขณะที่น้ำกำลังมานะครับสดชื่นแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องมาดูในที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันก่อนนะครับ พี่น้องครับน้ำที่มาลักษณะนี้ยังถือว่าไม่ท่วมนะครับกำลังพอดี นะครับ ก็โดยเฉพาะในที่นา1ไร่เราใช้วัสดุ10 ตันนี้นะครับ1ระยะห่างของต้นข้าว นะครับ 50-60 เซนติเมตร นะครับพี่น้อง ก็ดูนะครับข้าวกำลัง ยืดตัวนะครับ เพื่อที่จะรับ แสงแดด แล้วก็เป็นการรับน้ำ นะครับก็โดยธรรมชาติแล้วข้าวก็จะยืดตัวลักษณะนี้นะครับต่อไปข้าวก็จะสูง นะครับแต่กอ แล้วก็เริ่มตั้งท้องให้ผลผลิตนะครับ ในโอกาสต่อไป แต่พี่น้องหากว่าลักษณะเช่นนี้ ผมเดาไว้เลยนะครับว่าข้าวสวยแน่นอน นะครับพร้อมที่จะให้ผลผลิตเยอะกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าดูลักษณะข้าว ดูใบด้วย นะครับพี่น้อง มันมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนนะครับ และอันนี้ก็เป็นที่นาของชาวบ้าน ที่นาของชาวบ้านนะครับก็สังเกตดูนะครับ เขาจะทีมากนะครับจนไม่มีโอกาสให้ข้าวแตกกอเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนเขาทำ ก็หลายขั้นตอนนะครับ โดยเฉพาะ เขาใช้ปุ๋ยนะครับ บางท่านก็ใช้ไป2รอบ แล้วนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ พี่น้อง เราใส่แต่แหนแดงนะครับ ตอนนี้แหนแดงก็กำลังครึ่งพื้นที่แล้วนะครับ แหนแดงกำลัง ครองพื้นที่แล้วนะครับ จากที่นา1ไร่ ขยายได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ พี่น้อง ก็ดูได้นะครับ ส่วนที่เป็นเขียวๆ พืชแถวนี้นะครับ เป็นแหนแดงหมดนะครับ และฝั่งโน้นก็แหนแดงนะครับ ทางมุมนี้ก็ยัง นะครับ ยังขยายไม่ถึง นะครับอันนี้ในส่วนของที่นานะครับ พี่น้องเห็นความสวยความแตกต่างชัดเจน นะครับ น้ำที่ไหลออกจากที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แหละครับในมุมนี้นะครับ มุมตรงนู้น เห็นไหมครับ ข้าวออกเขียวๆ ข้าวยังสวยเลยนะครับ นี่ครับสวยถึงนี้ ส่วนที่เป็นของชาวบ้าน พี่น้องดูได้นะครับ น้ำท่วม แล้วก็ยังเหลือง นะครับ มันมีความแตกต่างกันมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นานะครับ น้ำท่วม นะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในมุมสูงนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นบ่อน้ำของสุดาฟาร์มนะครับ ผมเพิ่งปล่อยลูกปลาไปเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับ 1,500 ตัวเป็นปลากินพืช นะครับ พี่น้องครับจุดนี้เป็นจุดที่ เขาทำนาปรังหมดนะครับ โน่นจนถึง ต้นยูคาที่ขึ้นเป็นแนวนะครับ เขาจะทำนาปรังทุกปีนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำนาปรังนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็ทำนะครับทำนาปรังแต่เราอยู่ปลายปลายแถว น้ำก็ไม่ถึงนะครับ ดังนั้น วิธีการเอาน้ำของผมก็คือการเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ขึ้นแทงน้ำ นะครับ ใช้ให้เต็มที่เลยนะครับ ปีนี้ ทำได้4 รอบ แน่นอน นะครับ แล้วก็ได้ไร่ละ 6-7 ตันแน่นอนนะครับ รอบแรกนี้ผมไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะได้สูงนะครับ แต่ดูลักษณะข้าวแล้วก็ เข้าท่าดีนะครับ พี่น้องดูการแตกกอ นะครับ หากว่าน้ำไม่ขาดช่วงข้าวจะสวยมากนะครับ แต่มันขาดช่วง น้ำเพิ่งมานะครับ อันนี้ผมก็นำเสนอที่สูงให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่นา เรื่องปากเรื่องท้อง อย่างน้อยก็ให้พี่น้องที่ดูว่าการทำนานั้นมันยากง่ายแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับทำนาแค่1 ไร่นะครับ ใช้วัสดุมากมายก่ายกองอย่างนี้ว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้การปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะครับ ลงตัวหมดแล้ว ในเรื่องข้าวเน่า ข้าวสวยเกินไปเราแก้ไขได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องดูผลผลิตอย่างเดียวนะครับแล้วก็ดูว่าข้าวสวยลักษณะไหนเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามนะครับได้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ